สวัสดีครับ มาพบกับ benz นะครับ สามร้อย อี ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สามร้อย อี คันนี้ราคาเราเปิดขายเงินสดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เอกสารครบเล่มพร้อมนะครับ ภาษี สิบหก มกราคม หกแปด ตัวรถเป็นสีเทาออกน้ำเงินนะครับ ทูโทน สีสันสวยงามรอบคันครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆครับ ตามการใช้งาน สีสันสวยงามรอบคันนะครับ โลโก้ สามร้อย อี รถสวยนะครับ แม็กสวยยางใหม่นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนครับ ยางเพิ่งเปลี่ยน แม็กสวยยางใหม่นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยน ยางปี สองพันยี่สิบสี่แล้วครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพิ่งเปลี่ยน ดอกล้นๆครับ ใช้งานยาวๆเลย ตัวรถเป็นสีน้ำเงิน สีออกเทาน้ำเงินนะครับบริบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไฟเลี้ยวมุมส้ม ไฟเลี้ยวมุมส้มนะครับ โลโก้ benz สวยๆเลย สีสันตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆครับ ตามการใช้งาน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีม พวงมาลัยเดิมๆนะครับ คอนโซลสวยๆนะครับ คอนโซลลายไม้สวยๆเลย ช่องแอร์ไม่มีแตก ไม่มีหัก แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น วิทยุงาน วิทยุใช้งานได้ครบ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ภายในสวยสะอาดเลย ภายในสวยๆนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ สภาพสวยครับ รถน่าใช้นะครับ น่าสะสม รถน่าใช้นะครับ น่าสะสม ขับไปกินกาแฟเท่ๆเลยครับ รถขับทางไกลได้นะครับ น้ำไม่ดัน มันไม่ไหล ผม test มาเป็นร้อยกิโลแล้วครับ ความร้อนนิ่งนะครับ ไม่มีขึ้น รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วน ไมล์สองแสนแปดหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สน้ำมันล้วน ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ สวยๆเลยครับ สีสันเงางาม ภายในสวยๆเลย ขายเงินสดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารครบเล่มพร้อมโอน รถขับใช้งานได้ปกตินะครับ รถขับใช้งานได้ปกติเลย ภายในสวยๆเลย รถขับใช้งานได้ปกติ สนใจดูรถได้ดรีมเวิลด์นะครับ รถอยู่คลองสี่นะครับ คลองสี่ดรีมเวิลด์ธัญบุรี รถอยู่คลองสี่ดรีมเวิลด์นะครับธัญบุรี รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ขับขับขับทางไกลออกทริปได้เลยครับ ขับทางไกลออกทริปได้เลยนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดแอร์เย็นๆนะครับ สนใจดูรถได้ที่คลองสี่นะครับธัญบุรีแถวดรีมเวิลด์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าห้าห้า นะครับ เจ เค วาย แอล ยู มีแอดนำหน้านะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าห้าห้า เจ เค วาย แอล ยู มีแอดนำหน้านะครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ ใครสนใจก็ทัก เพจ ไลน์ YouTube Facebook TikTok เข้ามาได้ครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณครับ